สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับสำหรับคนที่เพิ่งลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสมาใหม่ครับ มันก็จะขึ้น Internet Error ครับ เราก็มาคลิกฐานข้อมูลไวรัสครับ แล้วก็ไปที่หน้าแรกครับ การตั้งค่า แล้วก็ทำการปิด ในที่นี้เราเลือก 4 ชั่วโมงครับ แล้วก็ปิดเครือข่าย 4 ชั่วโมงเหมือนกันครับ ก็กากบาทออกครับ แค่นี้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ error แล้วครับ